ว้าว ชุดสวยจังเลย แต่ราคาก็แรงมากเลย มาดูกันว่าในกระเป๋าตังค์ฉันมันเท่าไหร่ โอ้ไม่จริง ว่างเปล่าเลย เราจะทำยังไงดี ฮะ อะไรกัน มาช้อปปิ้งในร้านหรูด้วยกระเป๋าตังค์เปล่านั้นเหรอ เธอฝันกลางวันหรือไงซูซี่ แต่สำหรับฉันเรื่องเงินไม่ใช่เรื่องใหญ่ละ
Oh, really?
สวัสดีค่ะ ขอชุดเดรสชุดนี้ค่ะ ได้เลยค่ะคุณหนู
Okay.
นี่ชุดของคุณคะ ขอให้มีวันที่ดีนะ
Ciao.
อ๋อ ฉันไม่มีวันซื้อชุดแบบนั้นได้แน่นอน อะไรนะ คุณคือใคร ในนี้มีเงินขนาดไหนกันนะ แต่มันดูน่าสงสัยมากเลย
Come on!
เอาบางทีหรืออาจจะไม่ ฉันชอบชุดใหม่ของฉันจังเลย เฮ้ยนายเขาไปไหนอะ หยุดได้ ปิดผ้าปิดตาซะ ผ้าปิดตางั้นเหรอ ก็ได้ เอามาให้ฉันนั่งสิ เยี่ยม จากนั้นก็ตามฉันมา ตรงนี้น่าสนใจดีจัง ฉันต้องยืดเส้นสักหน่อย นี่พวกเธอเป็นใครกัน โอ้ แปลกมาก เออ นี่เธอทำอะไรน่ะ อืม ดูนั่นก่อนสิ มันมีเวลาด้วย แล้วมีแค่หนึ่งนาทีเอง งั้นก็ใครอยากไปคนแรกล่ะ เออเลิกกวนได้แล้ว เดี๋ยวฉันไปก่อน พวกเธอยืนอยู่ตรงนั้นไปเถอะพวกขี้แพ้ ระวังด้วยนะแซม เอาไม่นะ เขาตกลงไปในลาวาแล้ว โอ้ยฉันกำลังจม อืม แล้วเราจะผ่านไปยังไงอะเอาล่ะ ค่อยๆ ระวังรักษาสมดุลไว้ก้าวทีละก้าว โอ้ไม่นะ กางเกงในของฉันอ่ะดูนั่นสิ เขาใส่กางเกงในลายหัวใจอะ นี่หยุดหัวเราะนะ มันเกิดขึ้นกับทุกคนแหละ ฉันต้องแค่ต้องไปต่อ เย้ ฉันผ่านไปได้แล้ว โอ้แต่อย่าเพิ่งลืมรูที่ขาตรงก้นล่ะ เอาล่ะ ดูเหมือนว่าจะไม่ยากเท่าไหร่นะ โอเค ถ้าพีททำได้ ฉันก็ทำได้ ค่อยๆกระดึ๊บไปทีละนิด โอ้ย เกือบไปแล้วนะ
Really?
ฉันต้องไต่ไปเรื่อยๆ ไม่เป็นไรนะจอน เดี๋ยวฉันทำให้นายดูเอง
What?
เธอจะทำอะไรนะ เอิมตะไบส้นสูงงั้นเหรอ เออช่างเถอะ เจ๋งมาก เก่งมาก จอนนี่ทำได้ดี แล้วสาวๆล่ะ ค่อยดีขึ้นหน่อย ฉันเดินด้วยส้นสูงได้สบายมาก ดูแลจำแล้วนำไปใช้นะซูซี่ เธอเอาจริงเหรอ
Oh, really?
เธอทำได้ไม่เลวเลย ท่อนไม้นี่มันแคบสุดๆเลย และส้นสูงของฉันก็ทำมันเป็นรูเลยอะถ้าไม้เด็ดของเธอเป็นรองเท้าส้นสูง ฉันก็ทำได้เหมือนกัน ฉันใช้กิ๊บดำนี่และปักลงไปในรองเท้า พร้อมแล้ว งั้นก็ไปกันเถอะ ทำได้ดีมากแคนดี้ ขอบคุณนะหนุ่มๆแล้วซูซี่ล่ะ อะไรนะ เยี่ยม ใจเย็นๆ กิฟติดผมกำลังยึดฉันไว้ แต่ดูเหมือนว่ามีบางอย่างทำให้ฉันทรงตัวไม่อยู่
Come on!
เร็วเข้าซูซี่ อีกแค่ไม่กี่ก้าวเท่านั้น อีกก้าวมันจะได้ผลแล้ว เย้
Oh, forget it.
ทุกคนปลอดภัยแล้ว ทำได้ดีมาก เรากำลังจะไปไหนกัน เป็นที่ประหลาดมาก นี่มันแปลกจริงๆ challenge แบบไหนกันนะ
What?
โอ้ ฉันชอบที่นี่นะ มันเกิดอะไรขึ้น นี่พวกเธอดูนั่นดิ มันมีปืนใหญ่ยิงสีด้วยอะและอีกครั้งเวลาหนึ่งนาทีเอง โอ้ไม่นะ มันกำลังยิงแล้ว หลบแล้ว ไม่ ไม่ใช่ชุดสวยๆของฉันนะ ฉันหลบหลีกได้เร็วมาก โอ้โทษทีนะซูซี่ ไม่จริงแว่นตาของฉัน พวกเธอช่วยฉันด้วย ฉันมองไม่เห็นเลย มาเลยสิเจ้าเครื่องยิงโง่ ฉันคือพีทผู้อ่านการเคลื่อนไหวได้เก่งอะนี่จอนนี่ ระวังนะเพื่อน โอ้ใช่แล้ว มีอีกหลายลูกเลย โอ้ใช่ตราบใดที่ฉันเต้นไม่หยุดฉันก็ไม่ถูกยิง มีไอเดียดีๆแล้ว นี่พีทขอจูบเลยสิ ในขณะเดียวกันเธอก็จะปกป้องฉันด้วยจากลูกบอลนี้ ใกล้หมดเวลาแล้ว ในที่สุดก็หมดเวลา ขอบคุณนะพีท ฉันทำยังไงถ้าไม่มีเธอ แคนดี้จูบฉัน อยู่นี่เองแว่นตาของฉัน งั้นเรามาเล่นกันต่อไหมอ้าวจบแล้วเหรอ ดูเหมือนว่าจะใช่ งั้นก็เราทำได้ โอ้ให้ตายสิ นี่พวกเธอ ฉันโดนยิงคนเดียวเลย โอ้ไม่นะ สีมาเป็นถังเลย ไม่ ดูเหมือนว่าพีทจะไม่ได้ไปต่ออะโอ้ไม่ อีกแล้ว และครั้งนี้คืออะไรกันนะ หนอนเหรอ แล้วก็เวลาอีกแล้ว นี่เราต้องกินมันจริงๆเหรอ คงไม่มีทางเลือกแล้วนะ เอาล่ะมาลองกันสักช้อน เอ๊ะน่าขยะแขยงจริงๆ มันขยะแขยงมาก แย่ มันกำลังขยับในปากของฉัน โอเค จอนนี่ นายทำได้
Oh, really?
เออ มันก็ไม่แย่เหมือนที่ฉันคิดไว้นะ อีกช้อนก็ยังไหว ฉันทำได้ เอ๊ะน่าขยะแขยงสุดๆ แต่ฉันอยากชนะมากเลยเอ้ยน่าเสียเจียนไม่ไหวแล้ว อะไรกัน จอนนี่กินกันหมดแล้วเหรอ ฉันปล่อยให้เขานำหน้าไม่ได้แล้ว ปิ๊งไอเดีย ฉันจะเอาหนอนไปวางไว้บนของเขา เออ อะไรนะจักกะจี้จัง ฉันทนไม่ไหวแล้ว แผนของฉันได้ผล และตอนนี้จอนนี่กำลังเผลอฉันจะเอาหนอนไปใส่ถ้วยของเขา ให้ตายเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้มันก็แค่หนอน แต่ช่างเถอะ กลับไปกินต่อดีกว่า อะไรกัน ทำไมมันถึงมีเยอะขนาดเนี้ย แคนดี้ ก็ได้เดี๋ยวฉันจัดการเธอเดี๋ยวนี้แหละ
Hey!
โอ้จอนนี่ ดูสิเวลาจะหมดแล้ว โอ้ไม่นะ ฉันยังมีเต็มจานอยู่เลย โอเค ฉันจะกินให้หมดภายในครั้งเดียว ฉันว่าฉันทำได้อะแต่สาวๆก็กินหมดเหมือนกัน และใครจะแพ้ล่ะ โอ้ไม่นะ เราถูกพันเทปไว้ และเวลาก็กำลังเดินด้วย ปล่อยฉันออกไปนะ โอเค ใจเย็นๆ ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง นี่ แคนดี้กำลังทำอะไรนะ ไม่เลว เราต้องลองบ้างเหมือนกัน เทปก็จะขาดแล้ว เราต้องหายใจเข้าอีกนิด ฉันทำไม่ได้ แต่ถ้าบางทีฉันใช้ฟันล่ะ ใช่ซูซี่แผนของเธอมันได้ผล ตอนนี้ฉันจะขย่มเก้าอี้ให้พังไปเลย โอ้โอ้ล้ม ทำไงดีล่ะนี่
What?
โอ้เศษไม้ของจอนนี่ มันจะช่วยฉันได้
Okay.
เธอสามารถตัดเทปด้วยอะไรคมๆแบบนี้ ได้ผลเลย เสร็จแล้วก็ตัดที่แขนแล้วก็ขา เยี่ยม โอ้ไม่นะซูซี่นำฉันไปแล้ว เราต้องออกกำลังมากกว่านี้ เย้เทปขาดแล้ว ตอนนี้ก็เอาที่เหลือออก และตอนนี้ฉันก็จะเป็นอิสระ เหลือก็แค่ขาแล้ว ฉันแค่ต้องถอดรองเท้าออก ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย เท่านี้ก็เรียบร้อย ง่ายมาก นี่พวกเธอฉันว่าฉันชนะแล้ว โชคดีนะ พวกขี้แพ้
Oh, really? Ciao.
บายบาย แคนดี้หลุดออกแล้ว ไม่ได้การ เราต้องเร่งมือ เร็วเข้า เร็วเข้า เกือบจะออกหมดแล้ว เน่ใครก็ได้ช่วยฉันที โทษทีนะจอนนี่ แต่ทุกคนต้องช่วยตัวเองก่อนละ เย้ ฉันเป็นอิสระแล้ว โอ้ฉันลืมที่ขาไปเลย เอาละไปแล้วนะ บ๊ายบายขี้แพ้ ทำได้ดีมากซูซี่เตรียมมันกันหน่อย แล้วก็มากดปุ่มกันเลย อย่านะสาวๆ ไม่ ไม่นะได้โปรด ไม่นะไม่เอาสี ฮ่า bye bye จอนนี่ โอ้มีลาวาอยู่รอบตัวเราอีกแล้ว แล้วนี่มันอะไรกัน ไม่รู้เลย ชัดเลยว่านี่มันคือการสู้ด้วยหมอน งั้นก็เตรียมตัวได้เลยแคนดี้ ฉันไม่ยอมแพ้แน่ แน่จริงเข้ามาสิ ฮ่าโดนจังๆเลยซูซี่ ฮ่าเธอสลบไปแล้วจากแค่หมัดเดียวของฉัน ฉันว่าฉันชนะแล้วล่ะ ดีใจเร็วเกินไปแล้วนะแคนดี้ แว่นตาฉันหักไปแล้ว ฉันต้องสู้แบบมองไม่เห็น ไม่เป็นไร ตอนนี้ฉันแสดงวิชากังฟูให้เธอดูเอง โจมตี มองไม่เห็นเหรอ เดี๋ยวก่อน แล้วเธอตีฉันโดนได้ยังไงกัน เธอมีตาที่สามเหรอ แล้วเข้าแคนดี้เข้ามาเลย เธอขอเองนะ โอ้ไม่ หัวฉันกำลังหมุน แล้วทำไมฉันถึงมาอยู่ที่พื้นนะ ฉันชนะแล้ว เย้เย้เย้ ฉันชนะ ใช่แล้วเงินเขาเป็นของฉัน รีบกลับไปที่ร้านดีกว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า ครั้งนี้ฉันมีเงินมันด้วย ว้าว ยังเร็วเกินไป เอาชุดมาให้ฉันเลย แน่นอนค่ะ ได้เลย นี่ชุดของคุณ มันเป็นของคุณแล้ว โห มันสวยมากเลย แต่แว่นตาไม่เข้ากับมันเท่าไหร่ เอาละขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย
Ciao.
บาย เธอชอบวิดีโอนี้ไหมที่ช่อง HaHaNom งั้น subscribe จะได้ไม่พลาดวิดีโอต่างๆ กดไลค์และคอมเมนต์ให้พวกเราด้วยนะ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย